สวัสดีครับ พบกับผมงานช่างใครก็ทำได้ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาดูแนวทางการซ่อมสว่านนะครับ เป็นสว่านไฟฟ้า เอ่อของพัมกินนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการตรวจเช็ค แล้วก็ เอ่อประกอบกับอย่างละเอียดเลยนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาการประกอบสว่าน พวกสวิตช์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย เอ่อเกี่ยวกับวงจรของมันนะครับ แล้วก็ทำการเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ว่าตัวไหนเสียเหลือตัวไหนทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายชิ้นส่วนของสว่านไฟฟ้ากันก่อนนะครับ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ชิ้นส่วนแรกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น body นะครับ จะเป็นตัว frame หรือ body ของมันนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า field coil นะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ field coil ตัวนี้จะเรียกว่าทุ่นนะครับ หรือขดลวด armature นะครับ ตรงนี้คือขั้ว commutator นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเฟืองนะครับ ชุดเกียร์ของมันนะครับ จะต่ออยู่กับทุ่นแบบนี้นะครับ จะโคบกันอยู่แบบนี้นะครับ สว่านแบบนี้นะครับ เป็นระบบเดียวนะครับ ไม่มีระบบกระแทกนะครับ จะมีลูกปืนอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนของมันนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กลับซ้ายขวา ซ้ายขวาได้นะครับ นี่นะครับ เป็นสวิตช์กลับซ้ายขวานะครับ สองตัวนี้คือลังแปรงถ่านนะครับ ตัวนี้คือลังแปรงถ่าน นี่นะครับ แปรงถ่านของตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างใน นี่นะครับ แล้วก็มันจะกด แบบนี้นะครับ นี่คือลังแปรงถ่าน แล้วก็นี่คือแปรงถ่านนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟเข้านะครับ ตัวนี้ที่เอาไว้เสียบกับปลั๊กนะครับ เอ่อ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะมาทำการเช็ค สองตัวนี้ก่อนนะครับ field coil กับทุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็ค field coil ก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ field coil มันจะมีสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เข้าสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วออกสายสีเทานะครับ จะเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองขดนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาทำการเช็คกันเลยนะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตั้งโหมดไว้ที่เสียงนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการเช็คคู่นี้ก่อนนะครับ ว่ามันมันขาดหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ยินเสียงคือมันไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ มันไม่ขาดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราทำการแตะสายใดสายหนึ่งของแต่ละคนนะครับ แล้วก็แตะไว้ที่โครงเลยนะครับ ต้องไม่มีเสียงนะครับ ถ้ามีเสียงแปลว่าไฟรั่วนะครับ นี่นะครับ มันไม่มีเสียงนะครับ เราก็ต้องเช็คทุกขั้วเลยนะครับ แสดงว่าตัวนี้ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีไฟรั่ว ขดยังไม่ขาดนะครับด้านใน หลังจากนั้นผมจะมาทำการเช็ค ตัวทุ่นนะครับ ตัวทุ่นนี้เช็คเหมือนคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำไว้นะครับ ตอนซ่อม ลูกหมูนะครับ ซ่อมหินเจียนะครับ ก็เราทำการเช็คขั้วไปเรื่อยๆนะครับ เช็คแบบนี้ให้รอบเลยนะครับ แล้วก็เช็คลงกราวด้วยนะครับ ไม่ลงกราวนะครับ แสดงว่าตัวทุ่นนี้ก็ดีนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คสวิตช์นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะมาทำการ เช็คสวิตช์กันนะครับ นี่นะครับ หน้าตาสวิตช์จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีโหมดปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คกันเลยนะครับ นี่นะครับ รูสายไฟเข้าก็จะมีด้านบน ข้างนี้สองรูนะครับ แล้วก็ข้างนี้สองรู แล้วก็มีด้านใต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คด้านใต้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาทำการสาธิตการเช็คให้ดูนะครับ มันจะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับ หนึ่ง อ่า สอง แล้วก็หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับ มันจะถึงกันนะครับ หมายถึงตัวนิวตันนะครับ มันจะถึงกัน เราวัด สามกับสี่นี้มันจะถึงกับสองนะครับ มันจะถึงกันเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะกดหรือเราจะปล่อย มันก็จะมีเสียงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ มีเสียงนะครับ หนึ่งคือลายนะครับ คือเส้นที่มีไฟนะครับ เอ่อตอนนี้เรายังไม่กดนะครับ ถ้าเราวัดต้องไม่มีเสียงนะครับ ถ้ามีเสียงแสดงว่าเสียนะครับ นี่นะครับ มันจะมีเสียงต่อเมื่อเรากดสวิตช์นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หมายถึงมันต่อนะครับ ถ้าอาการเสียจุดนี้นะครับ เหมือนเราวัดแบบนี้แล้วก็เสียงดังนะครับ แสดงว่ามอเตอร์สว่านตัวนั้นเสียบปลั๊กแล้วติดเลยนะครับ ไม่ต้องกดสวิตช์แล้วก็ติดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือเอ่อเป็นสวิตช์ที่ปกตินะครับ กดนะครับแบบนี้นะครับ แต่ตัวหมายเลขสองต้องถึงกันนะครับ ไม่ว่าเราจะกด หรือเราจะปล่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เช็คแบบนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ เฉพาะตัวไกกดตัวนี้นะครับ ส่วนที่ปรับซ้ายขวาก็อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆหันทางตัวกดนี้นะครับ ไปด้านหน้าของตัวเรานะครับ แล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ใช้เสียงนะครับ ให้เราทำการ วัดเป็นคู่นะครับ มันจะมีอยู่นะครับ ฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้อีกสองนะครับ ให้เราทำการปรับด้านใดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ปรับไว้ด้านนี้ก่อนนะครับ ผมจะทำการเสียบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่ามันไม่ดังนะครับเราต้องโยกหาให้มันดังนะครับ นี่นะครับแสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ยังปรับซ้ายขวาได้ตามปกตินะครับแต่ก็เราต้องเช็คให้หมดนะครับ คู่ หลังแล้วนะครับก็ต่อไปก็ไปคู่หน้านะครับมันต้องดังเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับมันจะดับนะครับถ้าเราปรับปัดไปด้านนี้มันก็จะดังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแสดงว่าสวิตช์นี้ ก็ยังใช้งานได้นะครับส่วนจะเช็คอีกแบบนี้ก็ได้นะครับ เออเราวัดแบบนี้แล้วนะครับดังนะครับแต่ถ้าเราวัดคู่ข้างๆเป็นคู่แบบนี้นะครับ มันต้องไม่ดังนะครับ นี่นะครับมันไม่ดังนะครับ คู่นี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะไม่ดังนะครับ มันจะดังต่อเมื่อเราผลักสวิตช์มาอีกข้างหนึ่งนะครับ ผลักสวิตช์มาให้ตำแหน่งตัวนี้มันไม่ดังนะครับนี่นะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่ดังครับตอนแรก ตอนแรกมันจะดังนะครับ แล้วก็เราผลักมาไม่ให้มันดังนะครับนี่นะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้ตัวข้างๆต้องดังนะครับสวิตช์ถึงจะดี นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะดังนะครับแล้วพอเราปัดไปอีกข้างหนึ่งมันก็จะดับนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นการตรวจเช็คสวิตช์ปรับซ้ายขวานะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับถ้าเกิดว่า ปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับลองเช็คแบบนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดปกติให้เราทำการเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำการ เช็คตัวซองแปรงถ่านนะครับ ว่าสายไฟตัวนี้มันยังขาดหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับเช็คสายขาดนะครับ ตัวนี้สายไม่ขาดนะครับ สายยังไม่ขาดนะครับแสดงว่าปกตินะครับ จากนั้นผมจะมาทำการเช็คสายไฟนะครับ สายไฟก็จะมีแบบนี้นะครับสองขั้วนะครับแล้วก็ฝั่งที่เสียบนะครับ ให้เราจิ้มไปสักสายก่อนนะครับแล้วก็หานะครับ มันต้องดังฝั่งเดียวนะครับแล้วก็เราก็เปลี่ยนสาย อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ดังต้องดังนะครับ มันก็จะไม่ช็อตข้ามกันนะครับแสดงว่าสายไฟตัวนี้ปกตินะครับ เออส่วนท่านใดนะครับ ถ้าตัวไหนเสียนะครับไม่ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับส่วนของผมนะครับมันไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าต้องประกอบกลับคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวงจรของสว่าน แบบละเอียดเลยนะครับว่ามันจะต่อยังไงนะครับ ท่านใดถอดมาแบบนี้แล้วลืมถ่ายรูปหรือยังไงนะครับต่อไม่ถูกนะครับดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วท่านจะต่อถูกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูการประกอบนะครับของ ฟินคอยสวิตช์นะครับแล้วก็แปรงถ่านพวกนี้นะครับเราจะประกอบทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการประกอบให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นวงจรที่ผมได้วาดไว้นะครับ ตัวนี้นะครับขดลวดตัวนี้นะครับคือ field coil ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ field coil นะครับ ส่วนตัวตรงกลางนี้นะครับคืออาร์มาเจอร์ตัวนี้นะครับจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่คือซองแปรงถ่านนะครับเราเอาไว้ใส่แปรงถ่าน ไว้แบบนี้เลยนะครับมันจะอยู่สองอันแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันจะอยู่อยู่ที่ ขั้วคอมมิวนะครับอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับวงจรตรงนี้จะเป็นสวิตช์ด้านใต้นะครับตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปลี่ยนโหมดนะครับ นี่จะเป็นสวิตช์เปลี่ยนโหมดนะครับ นี่นะครับมันจะมีเดือยปรับโหมดอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่แกะออกมานะครับแล้วก็กลัวประกอบไม่ถูกให้ถ่ายรูปไว้นะครับส่วนท่านที่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับแนะนำดูวิดีโอนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ ประกอบทุกอย่างมันลงไปนะครับให้เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนของมันนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับตัวนี้จะเป็นสายไฟเข้านะครับคือตัวนี้นะครับ จะมีลายกับนิวตันนะครับนี่นะครับสองเส้นนะครับสายที่เราเอาไว้เสียบนะครับ จากนั้นตัวนี้คือสวิตช์ นี่นะครับ มันจะมีเลขอยู่เลขบอกอยู่นะครับ ผมจะทำการต่อแบบนี้เลยนะครับขั้นแรกนะครับผมจะต่อ ตัวลายก่อนนะครับ เอ่อจะสังเกตได้ว่านะครับตัวสายไฟเข้านะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมี ตัวน็อตขันอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สายหลุดนะครับแต่พวกนี้จะเป็นพินเสียบทั้งหมดเลยนะครับ เสียบแล้วล็อกเลยนะครับแล้วก็ดึงออก มันจะค่อนข้างดึงออกยากอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อเลยนะครับนี่คือหนึ่งแล้วก็สองนะครับหนึ่งแล้วก็สองตัวนี้นะครับที่ใช้ขัน ผมจะอ่าเข้านี้ก่อนนะครับ นี่คือสาย ลายนะครับคือสายสีน้ำตาลนะครับตัวนี้จะเข้าขั้วที่หนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ภายในมันจะเป็นสวิตช์นะครับเหมือนที่ผมเคยวัดเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับฝั่งนี้ กดแล้วก็ติดฝั่งนี้จะติดมันจะรวมกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับจะทำแบบนี้แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น สายที่มาจาก field coil นะครับตัวนี้จะเป็นสายไฟเข้า field coil นะครับหรือตัวไหนก็ได้ครับสลับกันได้ แต่ต้องเป็น คนละสีกันนะครับ นั้นสายไฟมาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็จะไปเข้า field coil นะครับ ออกตรงนี้มันถึงกันนะครับจะเอาตัวไหนออกไปก็ได้นะครับ ผมจะออกไปที่ field coil ก่อนนะครับนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับมันจะมีอีกสีนึงครับจะเป็น neutral นะครับ ก็ออกจาก นี่เหมือนกันนะครับเป็นสาย neutral มานะครับ ไปเข้าที่เบอร์สองเลยนะครับ เข้าที่เบอร์สองตัวนี้เลยนะครับ เบอร์สองก็คือตัวนี้นะครับ วัดเอาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าวัดแล้วมันดังนะครับแสดงว่าเป็น neutral นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะให้ตัวนี้นะครับ สามกับสี่ตัวไหนก็ได้นะครับ ไปเข้า field coil อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มันมีสีน้ำเงินอยู่สองเส้นใช่ไหมครับ ตัวหนึ่งเราเข้าไปแล้ว อีกตัวหนึ่งยังไม่เข้าครับ เอา neutral ไปเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการอ้อมมาแบบนี้นะครับ ไปเข้าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ไปเข้าอีกหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ หลักการทำงานของมันคือทะแยงมุมนะครับ เสียบยังไงก็ได้ครับ มันจะเป็นทะแยงมุมนะครับ ออกจาก field coil นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ นี่ก่อนนะครับ ออกจาก field coil นะครับ มาเข้าเบอร์แปดนะครับ ออกจาก field coil มาเข้าเบอร์แปดนะครับ แล้วก็จากนี่นะครับ มันจะทะแยงกันนะครับ เข้าเบอร์แปดนะครับ ออกเบอร์เจ็ด มาเข้าที่แปรงถ่านนะครับ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ออกจาก field coil นะครับ มาเข้าเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ออกจากเบอร์สิบ มาเข้าแปรงถ่านอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ จะเข้าจะเข้าเก้าออกสิบหรือ จะเข้าเจ็ดออกแปดก็ได้ครับ พวกนี้มันจะสลับกันได้นะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นรูปแบบวงจรนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ขั้นตอนการต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ เออส่วนท่านใดนะครับ มีรูเสียบอยู่รูเดียวนะครับ ตรง neutral ตรงนี้นะครับ ให้มาต่อกันเลยก็ได้นะครับ เหมือนแบบนี้นะครับ นี่เป็นสายนะครับ แล้วก็เราต่อเข้า field coil เลยก็ได้นะครับ มันมันมีอยู่สองรูปแบบนะครับ แต่ รูปแบบคร่าวๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของตัวนี้ เราจ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟเข้าลายนะครับ แล้วก็ไฟจะวิ่งผ่าน สวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์กดนี่นะครับ ให้มันต่อนะครับ ต่อการทำงานนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ขดลวด field coil เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ เพื่อว่าไปปั่นตัว อาร์เมเจอร์ตัวนี้ให้หมุนนะครับ จากนั้นก็ไฟก็จะออกไปที่สวิตช์ปรับหมุนนะครับ ส่วนของท่านใดไม่มีสวิตช์ปรับหมุนนะครับ ให้ให้ต่อ ให้ต่อแบบ ต่อเข้าตัว แปรงถ่านได้เลยนะครับ เหมือนกับว่า ออกจาก field แล้วก็เข้าแปรงถ่านได้เลยนะครับ ตัวนั้นมันจะปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นออกจาก field coil นะครับ มันก็จะมาเข้าตัวปรับทิศทางนะครับ เพื่อว่าสั่งไฟให้เข้าไปที่ ตัวแปรงถ่านนะครับ เพื่อว่าจะจ่ายไฟให้ตัวนี้สร้างสนามแม่เหล็กอีกขั้วหนึ่งครับ เพื่อให้ มันหมุนนะครับ ก็วงจรคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูไว้นะครับ วงจร ตัวนี้นะครับ มันจะใช้ได้กับ มอเตอร์ทุกแบบเลยนะครับ ที่มีแปรงถ่านนะครับ ที่มีแปรงถ่านและปรับซ้ายขวาได้นะครับส่วนมากจะใช้วงจร แบบพวกนี้เลยนะครับ นำไปใช้กันได้นะครับ ส่วนเดี๋ยววงจรของหินเจียเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับแต่หลักการทำงานมันคล้ายๆกันเลยนะครับของหินเจียก็จะง่ายกว่านี้อีกนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวปรับซ้ายขวานะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบลงตัวเครื่องเลยนะครับหลังจากเราเรียนรู้วงจร พวกนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำการประกอบลงตัว เครื่องเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับการประกอบนะครับฝามันจะมีอยู่สองแบบแบบนี้นะครับให้เราทำการเอาฝาที่ ตัวที่ไม่มีรูน็อตนะครับตัวนี้นะครับมันจะจะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่มีรู ใส่สกรูไว้เลยนะครับให้เราทำการเอาตัวนี้ หงายขึ้นนะครับตัวนี้เก็บไปก่อนนะครับเราประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างลงไปก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยประกบตัวนี้ลงไปนะครับประกอบจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกนะครับผมจะมาทำการประกอบชุดฟีนคอยแล้วก็สวิตช์ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อให้มันเข้าไปได้นะครับแล้วก็ค่อยต่อ ต่อนี้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ยกเข้าไปทีเดียวเลยนะครับแล้วก็จัดสายไฟนะครับ นี่ครับจะเริ่มจากขั้นตอนนี้นะครับ จากวงจรที่ผมเคยบอกนะครับที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อ ตะกี้นะครับแบบนี้นะครับ ผมจะมาทำการ เริ่มจากสายไฟตัวนี้นะครับสายไฟเข้านะครับ ก็นี่นะครับ เบอร์เบอร์หนึ่งตัวนี้จะเป็นสายลายนะครับ นี่ครับแต่จริงๆสลับกันได้นะครับจะใช้สายไหนก็ได้นะครับ นี่ครับจะใส่แบบนี้ก่อนนะครับ พอขันแน่นเราก็ลองดึงดูนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับมันจะดึงออกไม่ได้นะครับ จากนั้นเราใส่สายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสายสวิตช์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะต่อ ตัวนี้นะครับตัวนี้ของผมสีฟ้าผมจะให้เป็นสาย ไฟเข้าไปที่ฟีนคอยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสายมันน่าจะยาวกว่านะครับ นี่ครับ ให้เข้าฟีนคอยนะครับ เราเอาตัวไหนก็ได้นะครับข้างใต้มันจะมีที่เสียบอยู่นะครับให้เราดันเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบแล้วก็มันจะล็อกเองนะครับนี่เสียบลงไปเลย แล้วก็อีก อีกหนึ่งเส้นนะครับ มันก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เลขห้าหรือเลขหกตรงนี้ครับเลือกเอาสักตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับสายไฟเข้าฟีนคอยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เหมือนกับ ตัวนี้นะครับ เอ่อไฟเข้าไปที่ฟีนคอยนะครับจากนี้ไปนี้แล้วก็จากนี้ไปเข้านี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับตัวแปรงถ่านตัวนี้นะครับ เราก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ มันจะเป็นแนวทะแยงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบมันลงไปก่อนดีกว่านะครับ เผื่อว่าสายไฟมันสั้นอะไรแบบนี้นะครับ การประกอบนะครับ ให้เราหันตัว ขดลวดนะครับ ลงไปที่เฟรมนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แบบนี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องหันแบบนี้นะครับ หันตัวขดลวด ทั้งอ่าทั้งสองขดนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ ร่องของสายไฟนะครับ นี่ครับ เราใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ จะหาตำแหน่งของสวิตช์นะครับ ว่ามันจะอยู่พอดีหรือ จะอยู่ตรงไหนได้พอดีนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ก็ลงได้ตามปกตินะครับ เรามาจัดสายกันก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากผมประกอบฟินคอยลงไปในตัว body มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเสียบสายที่เหลือกันนะครับ สายที่เหลือมันจะมีอยู่แบบนี้นะครับ สายไฟเข้าเสียบไปแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับ มันจะทะแยงกันนะครับ ถ้าเราสังเกตมันจะทะแยงกันนะครับ เราจะเอาสายสั้นเสียบไว้ด้านนี้นะครับ เพราะว่ามันสวิตช์จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาสายสายสั้นมาเสียบแบบนี้มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจัดสายมันมันจะหนีบตัวเฟรมนะครับ ผมจะใช้ สายสั้นนะครับ เสียบฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียบไปแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ แล้วก็สายยาวจะเสียบไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะทะแยงกันแบบนี้นะครับ มันจะทะแยงกันนะครับ นี่นะครับ มันจะทะแยงกันแบบนี้นะครับ ส่วนตัว ตัวนี้เป็นแปรงถ่านนะครับ มันก็จะทะแยงกันเหมือนกันนะครับ มันทะแยงกันแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มันจะทะแยงกันนะครับ เสร็จแล้วมันจะออกมาในลักษณะรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ปรับหมุดจะทะแยงกันนะครับ ซองแปรงถ่านจะทะแยงกับซองแปรงถ่านนะครับ แล้วก็ สาย ฟินคอยจะทะแยงกันนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ จัดสายไฟเลยนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ตัวตัวยาวนะครับ มันจะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าสายมันจะยาวกว่านะครับ พวกนี้มันจะมีร่องสายไฟให้แล้วนะครับ เราก็จัดตามร่องนะครับ ตอนจัดก็ดูดีๆนะครับ อย่าให้มันไปหนีบกับตัวเฟรมอีกหนึ่งอันที่จะมาประกบนะครับ ส่วนซองแปรงถ่านนะครับ ผมก็จะใช้สปริงนะครับ ลองดันดูนะครับ ถ้าใส่แบบนี้แล้วก็ดันเรากดตัวแปรงถ่านลงไปยุบแบบนี้แสดงว่าให้ใส่หน้านี้เข้าหาตัวคอมมิวนะครับ แต่ถ้าใส่ด้านนี้มันยุบไปแบบนี้ไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็นมันต้องมีแรงผลักนะครับ แล้วก็แปรงถ่านนะครับ ให้เราใส่ด้านที่เป็นรอยบากแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านเรียบนะครับ ให้เราใส่แบบนี้ไปหา ขั้วคอมมิวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้หน้ามันเรียบสนิทกันนะครับ เดี๋ยวนำการใส่เลยนะครับ แปรงถ่านเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ จะใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ มันจะมีบ่าลูกปืนรับไว้นะครับตั้งหลังแล้วก็ตัวหน้านะครับนี่นะครับ บ่าลูกปืนต้องลงไปอยู่ในร่องของมันนะครับ เราก็ลองทำการหมุนดูนะครับต้องหมุนลื่นนะครับ เราก็หมุนแล้วก็ปรับองศาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันยังมีเสียงขูดอยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากผมประกอบตัว ตัวทุ่นอาร์เมเจอร์เข้าไปแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่แปรงถ่านนะครับเราก็ลองเช็คหมุนตัว ตัวนี้ก่อนนะครับต้องหมุนลื่นนะครับหมุนลื่นแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่มีเสียงขูดนะครับ ถ้าเราเจอเสียงขูดเราก็ต้องปรับหามุมตัว แกนตัวฟีนตัวนี้นะครับปรับไปนะครับ จนกว่ามันจะลงล็อกของมันนะครับนี่นะครับลองหมุนดูมันจะลื่นแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่มีเสียงขูดนะครับ ตรงนี้แนะนำเลยนะครับเวลาจะเปลี่ยนลูกปืนหรือเปลี่ยนทุ่นอะไรพวกนี้นะครับ ตัวขดลวดด้านในต้องไม่ขูดกับฟีนคอยนะครับนี่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกปืน ทั้งบนทั้งล่างต้องไม่แตกด้วยนะครับนี่นะครับ ถ้าหมุนแบบนี้คือเราประกอบ เสร็จนะครับแบบนี้นะครับมันจะไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบแปรงถ่านต่อเลยนะครับ เราก็ประกอบไปแล้วก็จัดสายไฟจัดสายไฟไปด้วยนะครับ ตัวสปริงตัวนี้จะ คว่ำลงด้านล่างนะครับ ก่อนที่จะใส่ไปนะครับผมจะทำการใส่ตัวแปรงถ่านมันลงไปก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าพอเราใส่แปรงถ่านไปแล้วนะครับมันจะหมุนไม่ลื่นนะครับ เวลาเราเช็คนะครับให้เราทำการถอดแปรงถ่านนะครับ ออก แล้วก็ทำการเช็คหมุนลื่นนะครับย้ำนะครับตรงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับต้องหมุนลื่นแบบนี้นะครับแล้วก็ลูกปืนต้องไม่แตกนะครับ นี่ครับใส่แปรงถ่านมัน กลับไปนะครับ เอ่อตัวนี้จะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จัดสายจัดสายไฟก่อนนะครับ แล้วก็ให้ใส่แปรงถ่านอีกตัวกลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับหลังจากใส่แปรงถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองหมุนดูนะครับ ว่าหน้าสัมผัสของแปรงถ่านมัน สัมผัสกันทั้งสองหน้าหรือเปล่านะครับ นี่นะครับสัมผัสกันทั้งสองหน้านะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีตัวนี้นะครับเป็นหัวตัวจับนะครับตัวจับดอกสว่านตัวนี้จะมีเฟืองอยู่แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไปเดี๋ยวผมจะทำการป้ายจระบีไว้สักนิดก่อนนะครับ นี่ครับป้ายจระบีไว้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องป้ายเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเยิ้มลงไปในมอเตอร์นะครับ เพราะมันไม่มีซีลดัก พวกจระบีไว้นะครับ ทาไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกบตัวนี้ลงไปเลยนะครับ ส่วนของผมตัวนี้นะครับมันไม่ได้มีตัวล็อกสาย แบบคลิปไว้แบบนี้นะครับตัวนี้มันจะใช้ตัวนี้ เฟรมตัวบนกดสายไว้เลยนะครับถ้าของท่านไหนมีเป็นเหล็ก ดามสายตรงนี้ไว้ก็ให้ใส่กลับไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับให้เราดูรอยไว้นะครับ ว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับให้เราใช้รอยเดิมนะครับ นี่ครับ ก็หลังจากนั้นให้เรา เช็คสายดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนเคยมาบนขอบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะไปกด ตัวไหนที่ทำให้ตัวนี้ประกอบลงไปแล้วก็ทับสายนะครับมันเป็นอันตรายนะครับจะทำให้สายไฟขาดนะครับ นี่เราทำการเช็คไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ทำการดูด้านหลังด้วยนะครับ ว่าสวิตช์กดตัวนี้มันกดล็อกมันอยู่ในตำแหน่งใช้ได้หรือเปล่านะครับนี่ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกบกันเลยนะครับ นี่ค่อยๆประกบไปนะครับมันจะแนบสนิทนะครับ ถ้ามันไม่เข้าให้เราถอดออกมาเช็คก่อนนะครับว่ามีสายไฟตรงไหน มันไปทับอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราประกอบแบบใจเย็นๆนะครับ ให้เราไล่สายไฟก่อนว่ามันหลบในที่ของมันหรือเปล่านะครับแล้วก็เราให้ทำการประกอบ นี้ลงไปนะครับ นี่นะครับหลังจากประกอบเสร็จมันจะเรียบสนิทแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเรียบสนิทกันทุกมุมเลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำการใส่น็อตให้ครบแล้วก็ทำการ ทดลองกันเลยนะครับนี่นะครับน็อต นี่นะครับหลังจากเราประกอบน็อตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการเช็คดูก่อนนะครับว่ามันแนบสนิทกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้เราทำการหมุนดูนะครับ ว่ามีเสียง ขูดกับตัวฟีลหรือเปล่านะครับนี่นะครับ อันนี้เสียงที่ได้ยินคือเสียงแปรงถ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเสียบ เทสกันเลยนะครับว่า จะติดหรือเปล่านะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการกดกันดูเลยนะครับ นี่นะครับหมุนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปรับซ้ายขวากันดูนะครับ หมุนได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการติดเทปให้ดูดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับสลับหมุดได้ตามปกตินะครับ ก็สรุปว่าสว่านนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราประกอบถูกนะครับเวลาเรากดใช้นะครับ ตัวแปรงถ่านจะไม่ขึ้นประกายไฟนะครับ จะไม่ขึ้นประกายไฟนะครับแล้วก็ตัวสว่านจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าร้อนแสดงว่าอุปกรณ์บางอย่างภายในมีการประกอบผิดพลาดนะครับหรือว่าตัว ฟีลเหลือตุ้นอะไรเสียสักอย่างนี่แหละครับ นี่นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ